เนื้อหาในช่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเสียหายแก่ผู้คน สถานที่หรืออื่นใด อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาช่องแค่เรื่องเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็น EP สามสิบสี่ ของช่องแค่เรื่องเล่านะคะ วันนี้จะให้พี่มิ้วมาเล่าเรื่องให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวพี่เองเมื่อเดือนที่แล้ว เรื่องที่ทำให้พี่ไม่กล้านอนคนเดียวในคอนโดอีกเลย เรื่องช่างแอร์กลางดึก พี่ชื่อมิว อายุ ยี่สิบเจ็ด อยู่คอนโดย่านรามอินทราชั้น ยี่สิบสาม อยู่คนเดียวมา สอง ปี คืนวันศุกร์ที่ผ่านมากลับถึงห้องตอนสี่ทุ่ม อากาศร้อนมาก ข่าวบอกว่า สามสิบแปด องศา พอเปิดแอร์ เงียบ ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีลมเย็นออกมา ไม่นะ พี่ร้องในใจ ลองกดรีโมทใหม่ เปลี่ยนถ่านก็ยังไม่ติด จับที่ตัวเครื่องดูร้อนจัด เหงื่อเริ่มออก เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ ชั้น ยี่สิบสาม ลมแรง อีกอย่าง พี่กลัว กลัวจะมีใครปีนเข้ามา ทำใจนอนโดยไม่มีแอร์ไม่ได้ ร้อนจนหงุดหงิด สี่ทุ่มครึ่ง พี่ทนไม่ไหว หยิบมือถือหาช่างแอร์ ค้นใน Google ช่างแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใกล้ฉัน เพจแรกๆ โทรไปไม่รับ คงดึกเกิน เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เจอเพจหนึ่ง ช่างแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูก ดี เร็ว บริการทุกพื้นที่ รีวิว สี่จุดแปด ดาว มีคนคอมเมนต์ชม ช่างหนุ่มบริการดี มาเร็ว พี่กดโทรไป สวัสดีครับ ช่างแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสียงผู้ชายห้าวๆ ฟังดูใช้ได้ คือแอร์ห้องเสียค่ะ ไม่เย็นเลย คอนโดแถวรามอินทรามาได้ไหมคะ ได้ครับ ผมไปถึงใน สิบห้า นาที เร็วจังเลยค่ะ ผมอยู่แถวนั้นพอดีครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ พี่ให้เบอร์ห้อง ชื่อคอนโด แล้ววางสาย
สิบห้า นาทีผ่านไป มีเสียงกริ่งหน้าห้อง พี่มองตาแมว ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงิน กางเกงสแล็กสีดำ ดูดีเกินไปสำหรับช่างแอร์ พี่เปิดประตู สวัสดีครับ ช่างแอร์ที่โทรมาครับ พอเห็นหน้าชัดๆ พี่อึ้งไปนิด หน้าตาดี อายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ผิวขาว ผมจัดทรงเรียบร้อย ที่แปลกคือ กลิ่นน้ำหอมแรงมาก แรงจนพี่แทบหายใจไม่ออก เออ เข้ามาค่ะ แอร์อยู่ในห้องนอน เขาเดินเข้ามา ถือกระเป๋าเครื่องมือสีดำ สะอาดมาก ไม่มีรอยเปื้อนเลย ช่างเดินเข้าห้องนอน พี่ตามเข้าไป ยืนดูอยู่ตรงประตู เขาวางกระเป๋า เปิดดู เครื่องมือข้างใน จัดเรียงเป็นระเบียบ แวววาว สะอาดผิดปกติ ขออนุญาตเปิดฝาแอร์นะครับ เขายืนบนเก้าอี้ ช่วงที่ยืน งานรัดรูป พี่เห็นกล้ามหน้าท้อง คุณพี่ทำงานอะไรครับ เขาถามขณะไขสกรู เออทำงานออฟฟิศค่ะ กลับดึกแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ อันตรายนะ ผู้หญิงอยู่คนเดียว พี่รู้สึกแปลกๆ ทำไมต้องถาม ก็งานเยอะนะคะ เขาเปิดฝาแอร์ ส่องไฟฉาย อืม ตรงนี้สิ มีปัญหาหน่อย อะไรเหรอคะ ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนครับ ถึงจะซ่อมได้ ประมาณ สามสิบ นาที สามสิบ นาที นานไปไหม พี่คิดในใจ ผมมึงขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหมครับ ร้อน ได้ค่ะ เดี๋ยวแกเอาให้ พี่ไปเอาน้ำเย็นจากตู้เย็น กลับมาเห็นเขานั่งบนเตียง นั่งตรงนั้นก่อนได้ไหมคะ พี่ชี้ไปที่เก้าอี้ อ๋อ ขอโทษครับ เขาย้ายไปนั่ง พี่ยื่นแก้วน้ำให้เขา เขาดื่มหมดรวดเดียว ขอบคุณครับ ร้อนมากเลย คุณพี่อยู่คนเดียวเหรอครับ คำถามนี้อีกแล้ว ค่ะ เหงาไหมครับ ผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน เขายิ้ม ยิ้มแบบที่พี่อธิบายไม่ถูก มันไม่ใช่ยิ้มธรรมดา เออ ก็ชินแล้วค่ะ ขออนุญาตใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ พี่พยักหน้า เขาเดินเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นพี่นั่งรอ รู้สึกอึดอัด ร้อน เหนื่อย ง่วงขึ้นมาทันที พอช่างออกจากห้องน้ำ พี่สังเกตว่าเขาถือโทรศัพท์ ซ่อมต่อได้ไหมคะ นานแล้ว อีกนิดครับ เขากลับไปที่แอร์ คุณพี่มีแฟนไหม มีค่ะ พี่โกหก แต่ไม่เห็นมีรูปคู่เลย มีแต่รูปคนเดียว เขาชี้ไปที่ชั้นวางของ ขนหัวลุก เขาสังเกตอะไรบ้าง คือเพิ่งเลิกกันค่ะ อ๋อ เสียใจด้วยนะครับ ผู้หญิงสวยๆแบบนี้น่าจะมีคนดูแล พี่เริ่มรู้สึกไม่ดี หัวมึนๆ ตาพร่า พี่ครับ ไม่สบายหรือเปล่า หน้าแดงนะ ร้อนนะคะ แต่พี่รู้ว่าไม่ใช่แค่ร้อน มีอะไรผิดปกติ
ผมซ่อมเสร็จแล้วครับ จริงเหรอคะ พี่ดีใจอยากให้เขารีบไป ครับ แต่เขาเดินเข้ามาใกล้ ค่าแรงผมไม่เอาเงินนะครับ ฮะ แล้วเอาอะไรคะ เขายิ้ม เดินเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้จนพี่ได้กลิ่นน้ำหอมแรงๆ แค่ขอ นั่งคุยกันต่ออีกหน่อย ไม่ค่ะ ดึกแล้วคุณต้องกลับ พี่พยายามถอยหลังแต่เขาเดินตาม ทำไมต้องรีบล่ะครับ เราถูกชะตากัน ออกไปนะคะ ไม่งั้นจะโทรแจ้งตำรวจ โทรสิครับ เขาหัวเราะ ผมก็แค่ช่างมาซ่อมแอร์ พี่วิ่งไปหยิบมือถือ แต่มือสั่น หน้าจอพร่ามัว คุณพี่ดื่มน้ำที่ผมเทให้ใช่ไหมครับ หัวใจพี่แทบหยุดเต้น คุณ คุณใส่อะไรในน้ำ แค่ยานิดหน่อยให้ผ่อนคลาย พี่พยายามจะวิ่งแต่ขาอ่อน เขาคว้าแขนพี่ไว้ ปล่อยนะ ช่วยด้วย พี่กรีดร้องสะบัดแขน ใช้แรงที่เหลือผลักเขา โชคดีที่ยาไม่แรงมาก พี่ยังพอมีสติ คว้าแจกันใบใหญ่ขว้างใส่ โอ๊ย เขาหลบ พี่วิ่งออกจากห้อง ตรงไปที่ประตู แต่ประตูล็อก เขาล็อกตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่ทำอะไร แค่อยากคุยด้วย พี่หันไปเห็นเขายืนยิ้ม มือถือโทรศัพท์ ผมถ่ายรูปคุณพี่ไว้เยอะเลย สวยมาก ขาพี่แทบทรุด พี่นึกถึงระเบียงห้อง วิ่งไปที่ระเบียง ตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย มีขโมย ห้องข้างๆ มีคนเปิดประตูออกมาดู เป็นอะไรคะ มีขโมยค่ะ ช่วยเรียกรปภด้วย ช่างหนุ่มเห็นคนเริ่มออกมา รีบเดินไปที่ประตู เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ คุณพี่ เขาหันมายิ้ม ผมมีเบอร์ มีที่อยู่ ไว้เจอกัน เขาเปิดประตูเดินออกไปอย่างใจเย็น เพื่อนบ้านช่วยเรียกรปภ แต่กว่าจะมา เขาหายไปแล้ว
พี่แจ้งตำรวจแต่หาตัวไม่เจอ เบอร์ที่โทรมาปิดแล้ว เพจหาย ที่น่ากลัวคือ วันต่อมา พี่ได้ข้อความจากเบอร์แปลกๆ ฝันดีนะครับคุณพี่ พร้อมรูปพี่นอนหลับ ถ่ายจากมุมสูงในห้องพี่เอง พี่ย้ายคอนโดทันที กลับไปอยู่บ้าน ลบโซเชียลทุกอย่าง แต่บางครั้ง พี่ก็ยังได้ข้อความ คิดถึงนะครับ แอร์เป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปหา ตอนนี้พี่ไม่กล้าอยู่คนเดียวเลย ไม่กล้าเรียกช่างอะไรอีก และที่สำคัญ ไม่มีใครเชื่อว่าช่างแอร์คนนั้นมีตัวตนจริง เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลย นอกจากความทรงจำและความกลัวที่ฝังใจ นี่คือเรื่องราวของพี่มิ้วกับช่างแอร์กลางดึก เตือนสาวๆที่อยู่คนเดียว ระวังตัวให้ดี อย่าเรียกช่างที่ไม่น่าเชื่อถือเข้าบ้าน โดยเฉพาะตอนดึกๆ และถ้าจำเป็นต้องเรียก ขอให้มีเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจอยู่ด้วย เพราะเราไม่มีทางรู้ว่า คนที่เข้ามาในบ้านเรา เขามาซ่อมของจริงๆ หรือมาหาอย่างอื่น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ